คำเตือนคลิปนี้มีสปอยเนื้อหาจากหนัง Spider-Man Across the Spider-Verse สวัสดีครับ ใครได้ดูหนังเรื่องนี้แล้วบ้างชอบกันไหมเอ่ย สำหรับผมโคตรชอบเลย อาจจะไม่ได้เท่าภาคแรกหรอก แต่ภาคนี้มันเหมือนกับหนังที่ไม่เต็มเรื่อง สำหรับคนที่คาดหวังหนัง multiverse เรื่องนี้มันไม่ใช่แบบนั้น มันคือหนังที่ดีเรื่องหนึ่งที่เล่าเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งที่มีภาระต้องพิสูจน์ตัวเอง ว่าเขาสามารถเดินในเส้นทางที่ตัวเองเลือกได้ ไม่ว่าทางนั้นมันจะออกมาดีหรือแย่ก็ตาม เขาไม่ได้แคร์เรื่องอนาคตว่าต้องเชื่อมกับเรื่องอะไรบ้าง เขาแค่ใช้พล็อตของ multiverse ในการดำเนินเรื่องเท่านั้นเอง ซึ่งทำออกมาได้ดีมากๆเลย ต่อไปเราจะมาพูดข้อเสียกันก่อน อย่างแรก อย่างที่พูดไป มันไม่จบในตัว มันเป็นหนังที่ค้างคายิ่งกว่า Infinity War เสียอีก ข้อ 2 เพลงประกอบที่มีนักร้องไม่ค่อยติดหูเท่าภาคแรกเลย อย่างภาคแรกมี Sunflower What's Up Danger และก็ Start a Riot หรือ Memory ภาคนี้มันไม่มีเลย อาจจะมีแค่เพลงเดียวตอนฉากที่เกวนอยู่กับไมล์ ข้อ 3 เผยฉากขายเกือบหมดแล้ว พวกตัวละครเหล่าสไปดี้คนอื่น คือเหมือนเราเห็นในตัวอย่างหมดแล้วอ่ะ จะมีก็แค่บางตัวที่ทำให้เราว้าวมาก ข้อ 4 ไม่ค่อยเกี่ยวกับตัวหนังเท่าไหร่ แต่พอตอนดูภาคไทยแล้วมันขัดใจมาก ก็คือเขาไม่แปลภาษาสเปนเลย ซึ่งซับไทยที่ผมฟังมาก็ไม่แปลเหมือนกัน มันทำให้เราขาดบริบทต่างๆ ภายในเรื่องอ่ะ มันขัดใจนิดนึง ต่อไปก็คือข้อดีเลย ข้อแรก part ดราม่าระหว่างครอบครัวไมล์ที่เล่าได้ซึ้งกินใจมาก มันมีเรื่องปัญหาทางบ้าน ตัวไมล์นั้นอยากเติบโตด้วยตัวเอง ไม่ได้อยากทำในสิ่งที่คนอื่นวางไว้ และยิ่งประเด็นดราม่าที่เกวนแฝงตัวเข้ามาทำงานให้กับมิเกล อันนี้ยิ่งสนุก คือเพราะเธอแวะมาหาไมล์นี่แหละ ถึงทำให้ตัวสปอตหลุดหนีไป ส่วนปมเรื่องพ่อของเกวนก็ดีมากเช่นกัน ในตอนจบผมนี่น้ำตาซึมเลย ที่บอกว่าเธอคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพ่อ ไม่ใช่ยศตำรวจแต่อย่างใด ต่อไปเป็นปมเรื่องของไมล์คือคนที่ทำให้ปีเตอร์จักรวาลของตัวเองตาย และทำให้ไมล์มอราเลสจักรวาล 42 กลายเป็นพาวเลอร์ เพราะเสียพ่อไป อยากรู้เลยว่าจะเล่าต่อไอ้ท่าไหน ตอนจบคือเกวนฟอร์มทีม ตัวละครเดิมจากภาคแรกกลับมาหมด เสริมทัพด้วยสไปเดอร์ไบท์ที่เป็นร่างอวตารอ่ะ แล้วก็ Spider-Man อินเดีย แล้วก็สไปเดอร์พังซึ่งหวังว่าในอนาคตจะมี Spider-Man โตเอะนะ หวังว่านะ ข้อ 2 ฉากต่อสู้โคตรอลังการ ใน Earth Spider-Man อินเดียเนี่ยอย่างเดือด มาต่อ combo กันได้มันมากแอนิเมชันนี่ไม่ต้องพูดถึงระดับ perfect ข้อ 3 ตัวละครหลักมีซีนขายได้พอเหมาะ ตัวแรกสไปเดอร์พังมาไม่ได้เยอะมากนะ แต่เป็นตัวชงมุกได้ดีเลย เป็นตัวที่นอกคอกสุดๆ และพากย์ไทยโคตรดีอ่ะ cameo ตัมพุตมาได้ไงไม่รู้ และก็ Spider-Man อินเดีย ก็เล่ามุมมองของวัฒนธรรม
This is where the traffic is.
อินเดีย
This is also where the traffic is.
แบบสรุป
There's traffic here too.
ภายในไม่กี่นาที ซึ่งพากย์ไทยทำได้ดีมาก มีสำเนียงอินเดียที่ไม่ติดตลกมากเกินไป และปมตัวละครของมิเกลก็ถือว่ามีเหตุผล เพราะว่าเขาไปสวมรอยเป็นมิเกลที่ตายไป จนทำให้จักรวาลทั้งจักรวาลล่มสลาย ซึ่งเป็นกรณีเดียวกันกับ Incursion ที่เกิดขึ้นในหมอแปลกภาค 2 นั่นเอง ส่วนซีนที่มิเกลออกปฏิบัติการ เท่ทุกช็อต มันดูทรงพลังและน่ากลัวมาก ทั้งที่เขาเป็นคนดีนะ และนำพาไปสู่ข้อ 4 Easter Egg ระดับ mega max คุณต้องจับตามองดีๆนะ มันไม่ใช่แค่อันสองอันนะ มันมีแบบเป็นขโยง ซึ่งดูรอบเดียวไม่มีทางจับได้หมดหรอก ตัวหลักที่ผมจับได้หรือรู้จักก็ประมาณนี้ ได้แก่ Spider-Man Unlimited ซึ่งมายืนโง่ๆ แล้วก็ The Spectacular Spider-Man ที่มีบทพูดประมาณนิดนึง แล้วก็ Spider-Man เวอร์ชันทีวีในปี 1967 ซึ่งมาหาช็อตหนึ่ง แล้วก็เบนไลลี่ Scarlet Spider ที่ได้นักพากย์จากพระเอก Brooklyn Nine-Nine ซึ่งเอามาทำไมไม่รู้ ส่วนอันนี้จะว่าเป็นข้อเสียหรือเป็นข้อดีก็ได้ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ดู Spider-Man ภาคเก่า หรือพวกเวนอมหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ Spider-Man เท่าที่คนเคยดูมานะ สิ่งที่เราพูดอาจจะมีบางตัวที่ผมไม่ได้สังเกต แต่บางตัวที่ผมทันเห็นก็คือตัวละครนอกเหนือจากแอนิเมชันที่ผมจำได้ก็คือ Earth Venom ที่มีซีนร้านสะดวกซื้อที่มีป้าเฉงจำชื่อป้าเฉงได้ป่ะมนุน่าจะชื่อนี้แหละ และก็ Earth จากเลโก้ที่เป็นเลโก้เลยอะแล้วก็ Earth Spider-Man PS4 หรือ Insomniac ที่ออกมาบานซีนหนึ่งเป็นโมเดลจากเกมเลยอะไม่ได้เป็นโมเดลจากแอนิเมชันแต่อย่างใด เป็นเกมอะและก็จาก The Amazing Spider-Man ที่เป็นหน้าของแอนดรูว์ การ์ฟิลด์กำลังร้องไห้ให้กับตอนพ่อเกวนตาย และก็ Spider-Man ของโทบี้ที่โชว์การตายของลุงเบน เป็นเอาช็อตจากในหนังมาเลย เห็นหัวโทบี้นิดนึง จริงๆก็มีของ comic อีกมาก แต่ผมไม่ได้อ่านก็เลยไม่รู้ และที่ผมร้องเย็ดเข้ในโรงก็คือ ตัวละครจาก MCU
กรี๊ดเลย
ที่แสดงโดยโดนัลด์ กลอเวอร์ที่รับบทเป็นแอรอนหรือ The Prowler ของจักรวาล MCU ซึ่งใน MCU นั้นเขายังไม่ได้เป็น The Prowler เลย แต่ในหนังมันอาจจะเป็นอะไรก็ได้ แต่เขาไม่ได้เล่าเฉยๆแต่ไม่รู้ถูกจับมาได้ไงนะ เขาปรากฏตัวครั้งแรกในเรื่อง Spider-Man Homecoming ในปี 2017 และก็เป็นครั้งเดียวด้วย ซึ่งตัวนักแสดง Donald Glover ก็จะมีหนังเดี่ยวในอนาคตด้วย แต่จะเป็นคนละบทบาทกันนะ โดยเรื่องนั้นจะเป็นตัวละคร Hypno Hustler มันคือหนังภาคแยกของวายไล Spider-Man ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอาชญากร ที่ใช้เสียงเพลงในการปล้น ข้อ 5 การปรากฏตัวของตัวละครแบบคนแสดง มันอาจจะทำให้หนังเรื่องนี้แห้วออสการ์ในสาขา Animation of the Year เพราะว่า Lego Movie ก็เหมือนจะแห้วด้วยเหตุผลนี้นี่แหละ แต่ช่างหัวมันเถอะ เราต้องการแค่หนังสนุก เราไม่ได้ดูหนังเพื่อไปดูว่าเรื่องไหนจะได้รางวัล เราไม่สนใจเรื่องนั้นน่ะ เราขอแค่มันสนุกก็พอแล้ว แต่เรื่องพวกนี้มันจะดีไม่ได้เลยหากขาด 2 คนนี้ นั่นคือฟิลลอร์ดและคริสมิลเลอร์ พวกเขามีผลงาน passion มากมาย อาทิ The Lego Movie ที่ผมเพิ่งพูดไป และก็ 21 Jump Street หรือ 22 Jump Street ด้วย และก็กำลังคุมงานให้กับโปรเจกต์ Spider-Man ในอนาคต แต่เป็นตัวอื่นนะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น Spider-Noir กับ Silk ที่จะเป็นซีรีส์ลงใน Prime Video ซึ่งทุกเรื่องที่แกทำโดนใจผมหมด เขาเคยเกือบได้ทำฮันโซโลด้วย จริงๆก็ถ่ายไปแล้วแหละ แต่โดนดิสนีย์ไล่ออก เพราะแนวทางของสตูดิโอกับเขาไม่ตรงกัน ซึ่งดูจากสไตล์ก็น่าจะรู้นะว่ามันเป็นยังไง คือสองคนนี้เขาไม่ชอบทำอะไรจำเจ เขาชอบทำอะไรที่แตกต่าง ข้อดีข้อสุดท้ายเรื่องเสียงเอฟเฟกต์และแอนิเมชันมันถือว่ายกระดับจากภาคแรกมาก มีทั้งมุมกล้องที่แปลกตาแอนิเมชันที่ลื่นไหลกว่าภาคแรก แต่ก็มีความเป็นสไตล์ที่ไม่เคยมีเรื่องไหนทำมาก่อน หรืออาจจะมีแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดัง มันมีสไตล์การวาดที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละ Earth ซึ่งอย่างที่ผมพูดไปมันมีเลโก้ด้วย และก็มีของคนแสดง ส่วนดนตรีประกอบตอนจบนี่โคตรบิวเหมือนกำลังจะไปออกรบในสงครามเลย ซึ่งประพันธ์โดยคนเดิมอย่างแดเนียล เพมเบอร์ตัน เจ้าเก่า ซึ่งพอหนังจบผมแนะนำให้รีบไปหาฟังเลย ไม่รู้ตอนนี้วางขายหรือยัง ส่วนตัวร้าย The Spot ที่ได้รับผลกระทบจากการเปิดประตูในภาคแรก ผมว่ามันยังไม่ค่อยได้โชว์อะไรมากมาย ผมเลยไม่ค่อยได้ชอบเขาเท่าไหร่ แต่ถือว่าฮามาก แต่ประเด็นตอนที่เขาเป็นตัวร้ายก็ถือว่าดุดันนะ ชอบประเด็นที่เขาด่ามายว่ามาเล่นมุกทำไม ทั้งที่ทำคนอื่นเจ็บ และยังมาหาว่าเขาเป็นตัวร้ายระดับตำบลอีก ไม่ใช่มหาวายร้าย นี่เลยเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะของไมล์มอราเลส อยากให้ภาคหน้าพี่แกเอาจริงนะ แบบล้างบางหลายจักรวาลไปเลย แต่ขอให้เห็นนะ ไม่ใช่แบบแข่งที่โม้ว่าล้างหลายจักรวาลแต่แบบเราไม่เห็นน่ะ เราไม่รู้ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ผมให้ประมาณ 9 เต็ม 10 ซึ่งภาคแรกผมให้ 10 เต็ม 10 เป็นหนัง Spider-Man ที่ดีที่สุด ส่วนเรื่องนี้มันก็เหมือนกันอ่ะ มันเทพเหมือนกัน แค่ไม่ได้ดีเท่าภาคแรกแค่นั้นเอง แต่ก็ถือว่า 9 เต็ม 10 นะเว้ย ไปดูกัน สนุก